ล่าสุดกับฉายาเลยค่ะพระเอกสายเวทค่ะ
พระเอกสายเวท
รู้สึกไงบ้างคะ
มันเหมือนกับการแบบเก็บเลเวลของตัวเองนะตั้งแต่เข้ามาเก็บเลเวลตั้งแต่เจ้าสมิงตะกรุดโทนทุกอย่างเราก็จะได้แบบใช้คาถาอาคมอย่างนี้หรือเปล่าผมไม่ได้อ่านเยอะ
เล่นเกมเหรอเล่นเกม
เพราะว่าเข้าไปอ่านเขาก็เหมือนมีฉายานี้เข้ามาให้แล้ว แล้วบวกกับเราเขาก็ตั้งให้แบบเป็นสายมูเป็นสายแบบชอบทำบุญสายอะไรอย่างนี้ด้วยครับ ก็ น่ารักดีครับ
คือครบทั้งแบบว่าทั้งเวททั้งมูเลยในตัวเข้มไปเลยเนาะ
ถ้าในละครก็น่าจะสายเวทถ้าเกิดชีวิตจริงก็
ชีวิตก็ไหลใส่
ออกทางมูหน่อยใช่ครับ
เรางงไหมคะว่าเราเข้าไปติด1 ใน 10ได้ยังไงอะไรอย่างนี้
งงครับก็งงอยู่ก็อย่าเอ้ยเราก็พยายามเรียบเรียงว่าสายเวทมาจากอะไร ก็น่าจะเป็นจากการที่เราได้ สะสมจากละครที่เราได้เล่นทั้งละครบู๊ละครที่ใช้จินตนาการหรือ CG อะไรอย่างเงี้ยครับน่าจะมาจากตรงนั้น
ส่วนตัวรู้สึกดีใจไหมคะได้รับฉายานี้ ไม่ค่อยรุนแรงมาก
เจ้าโหก็ดีใจฮะตอนแรกนึกว่าจะมีหนักกว่านี้แต่ไม่น่าจะมีเอาแต่นี้โอเคครับน่ารักครับน่ารักน่ารัก
ยังรับได้อยู่เนาะ
น่ารักครับน่ารัก
แฟนๆว่าไงบ้างคะสำหรับแบบฉายานี้
สายเวท เขาเอาไปตั้งเป็นมีมเป็นแฮชแท็กกันแล้ว บอกว่าโดนพลังเวทของหัสวีหรือยังอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีเขาไปอ่านก็น่ารักครับแฟนๆเขาก็ติดแฮชแท็กทั้งใน Twitter แล้วก็โซเชียลต่างๆด้วย
แล้วในชีวิตจริงพลังเวทของหัสวีมีไหมฮะ
ไม่มีเลยครับเสกให้ใครมารักไม่ได้เลย
เอ้ยอันนี้คุณตัดพอหรือเปล่า
<laughs> เออ
เป็นแนวตัดพ้อหรือเปล่า
ตัดโอ้โหไม่ตัดพ้อไม่ตัดพ้อไม่ตัดพ้อ
รู้สึกไงบ้างที่เราได้ฉายาแล้วเบียดพระเอกหลายๆคน
เออในนั้นเลย
เลยนะเวลานี้ตอนนี้
ผมไม่
อย่างพี่เวียอย่างเงี้ย
อันนี้เขาตั้งเป็นเฉพาะคนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่า
เอออันนี้แบบ
10 คนที่เข้ารอบอะไรอย่าง
10 คนเหรอครับ
เป็นหนึ่งในนั้น
เราน่าจะใช้พลังเยอะสุดแล้วมั้งฮะในเรื่องของการเล่นละครก็น่าจะเป็นเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
เบียดพระเอกแบบเบอร์ top อะไรอย่างเงี้ยจนมาเป็นพี่เข้มเรารู้สึกยังไง
โอ้ไม่อันนี้ไม่รู้เลยครับ <laughs> ไม่รู้เลยไม่รู้เลยแต่ก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยครับที่ได้ให้ฉายากับเข้มอะนะครับ
ถ้าให้เราตั้งฉายาให้เราตั้งฉายาตัวเองเราอยากตั้งว่าอะไรจริงๆแล้วอันนี้พูดได้ไหม
มันเข้ากับชีวิต
ถ้าฉายาโอ้โหตั้งไม่ออกต้องถามพี่หวาหวาเลยครับ
พี่หวาตั้ง
เขาบอกพี่ถ้าให้พี่หวาตั้งเขาบอกว่าแรงมาก
พี่หวาตั้งให้คุณเข้มหน่อยสิคะ
เออพี่บอกได้แต่แรงมาก
เอาเร็ว
เพราะมันเข้า
นี่แหละน่า
เข้มเพราะมันเข้า
<laughs>
รัก
กับชีวิตจริงเพราะว่าชีวิตจริงเราชอบเป็นสายมูอยู่ด้วยหรือเปล่า
ชอบส่วนใหญ่ชอบทำบุญครับทำบุญต่างๆทั้งในบ้านเกิดตัวเองแล้วก็สถานที่ต่างๆที่เราสามารถเข้าไปช่วยเหลือได้ถ้าเกิดในเรื่องของการขอพรก็จะไปกับคณะต่างๆที่เราได้ร่วมไปอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดว่าไปขอพรแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของการทำบุญทั้งสร้างโบสถ์สร้างอะไรก็แล้วแต่อยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยครับ
แต่เรามูหนักเหมือนกันใช่ไหม
มันเป็นจังหวะที่เราว่างพอดีครับเราว่างเราก็เลยได้ออกไปทำบุญได้มีเวลาได้จัดเวลาในการไปทำบุญได้ช่วงนี้ก็จะไปหลายๆที่หน่อยปีนี้อะไรแรงเราก็จะไปที่ตรงนั้นอะไรเงี้ย
เออก็ไปตามที่เขาว่า
อย่าง
ไปตาม
มีแบบว่าแบบมีที่แบบเด็ดๆบอกแฟนๆบ้างไหมฮะ
ผู้จัดการผมจะบอกว่ามันแล้วแต่ปีเพราะดวงแต่ละปีไม่เหมือนกัน ผมก็ไม่ได้แบบลึกซึ้งอะไรขนาดนั้นผมก็แบบ
สรุปเรามูกว่าหรือผู้จัดการมูกว่า
ผู้จัดการเป็นคนจัดผู้จัดการเป็นคนจัดครับเป็นคนจัดให้
กลัวเขาจะมองไม่เป็นพระเอกสายมูแบบเต็มตัวแบบสุดๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
กลัวคนงงไหมใช่ไหมครับ
เออ
บางคน
ตัว
หมายถึงมองว่าเป็นแบบใส่
มองว่าเป็นพระเอกสาย
อ๋อ ไม่ณตอนนี้ผมก็ยังมองไม่ออกว่ามูคืออะไรนะผมก็ยังแบบว่ายังคงทำบุญ
ทำบุญ
อ่าฮะ
ยังถ้าเกิดว่ามีจังหวะหรือว่าช่วงไหนที่เราทำได้เราก็ทำไม่ว่าจะทำกับคนกับสัตว์หรือว่าทำกับวัดกับอะไรอย่างเงี้ยผมทำหมดครับ
หรือเพราะแม่หนิง
อย่างปีนี้มีบุญใหญ่ไหมฮะกับแฟนๆหรือว่ากับตัวเองกับผู้จัดการ
ไปกับพี่บินมาใช่ไหม
กับ ใช่ครับมีไปทำกับหลวงลุงที่ผ่านมาไปฉลองโบสถ์แล้วก็ฝังลูกนิมิตครับที่บ้านแล้วก็ช่วงปีใหม่น่าจะไม่ได้ทำอะไรแล้วครับน่าจะอยู่กับครอบครัวอยู่กับคุณแม่ครับ
ที่ไหนนะคะที่ทำบุญมาที่ไหน
บ้านหนองวัดหนองคังคาจังหวัด
จังหวัด ก็ได้
บึงกาฬครับอยู่
อ๋อ
บุ่งค้ามั้งครับน่าจะบุ่งค้าครับ
อ่า
ใช่ครับใช่ใช่
สร้าง
อ่ะอย่างปีหน้าเหมือนจะแบบว่า congratulation คุณเข้มแล้ว
ใช่ครับจบเรียบร้อยครับผม
อ่ารู้สึก
จบตามเกณฑ์
เออรู้สึกไงบ้างคะ
เป็นไงบ้าง
ดีใจครับเนี่ยคือเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่คุณตาแล้วก็ครอบครัวเนี่ยเฝ้ารอ
อืม
ก็คือใบปริญญาหนึ่งอย่างเพราะว่าในครอบครัวเราก็ยังคงเหลือเราที่ยังต้องทั้งทำงานแล้วก็ทั้งเรียนพอจบในเรื่องของการเรียนทุกอย่างมันก็เบาขึ้นแล้วครอบครัวก็รู้สึกว่าจะดีใจมากๆใช่ครับ
ได้บอกเขาเขาว่าไงบ้างบอกคุณตาบอกคุณพ่อคุณแม่พ่อที่บ้าน
ทุกคนเขาคุณยายผมเนี่ยเตรียมชุดผ้าไหมสวยๆแล้วครับแล้วคุณตาก็เตรียมซื้อทองให้2
อ่า
บาท
เขาบอกไว้แล้ว
บอกไว้แล้วครับเตรียมเซอร์ไพรส์
รอบนี้ต้องยกไปทั้ง30ชีวิตเหมือนแบบว่ารวมญาติรอบแล้วป่ะ
รวมน่าจะโอ้โหมากันเยอะน่าจะมากันเยอะทั้งฝั่งคุณพ่อแล้วก็ฝั่งคุณแม่น่าจะ
เออ
ชุดใหญ่
มากันเยอะ
เออ
น่าจะชุดใหญ่น่าจะเหมารถทัวร์กันมาอยู่ครับ
คือเรียกว่าทุกคนตัดผ้าไหม
เออ
อ่า
กันหมดแล้ว
ตัดผ้าไหมรอแล้วครับรอวันละ
ถือโอกาสเปิดหลานสะใภ้เป็นงานนี้เลยไหมคะ
รอวันละ ไม่น่าจะมีแล้ว
เออ <laughs> พอรอบแล้วก็ถามหาแล้วไงรอบนี้แบบถือโอกาสเปิดตัวเลยไหม
<laughs> ไม่มีไม่มี ใช่ น่าจะยังครับยังใช่ครับยัง
ที่ผ่านมาหนักขนาดไหนการแบบเรียนด้วยทำงานไปด้วย
ไม่เปิดยังไม่เปิด หนักในเรื่องของการส่งโปรเจกต์เพราะว่าบางทีโปรเจกต์เราต้องไปดูเองด้วยเวลาทำส่งทำรายงานทำโปรเจกต์ต่างๆที่ต้องทำร่วมกับเพื่อนอย่างเงี้ยครับบางทีเราก็ต้องเช็ควิดีโอเช็คงานต่างๆด้วยตัวเองมันก็จะค่อนข้างที่จะหนักหน่อยครับ
อืมภูมิใจขนาดไหนกับการที่แบบเราทำงานไปด้วยแล้วก็แบบประสบความสำเร็จ
ความภูมิใจมีมากๆเลยครับแต่สิ่งที่เราดีใจก็คือมัน มันหมดสิ่งที่เราต้องคิดตรงนั้นแล้วแล้วก็ไปดูขั้นต่อไปหรือว่าไปดูช่องทางต่อไปที่เราจะทำต่ออย่างเรื่องธุรกิจอย่างเงี้ยครับก็จะมาหนักเรื่องตรงนี้แหละที่เราอยากจะทำนอกจาก
อืม
ผลิตภัณฑ์ที่ทำเคโปรตีนแล้วก็จะมีปลาร้าที่เราทำขึ้นมาใหม่ก็จะมาหนักตรงนี้
ส่วนแผนเรียนต่อนะครับ
น่าจะมีครับน่าจะมีจริงๆอ่ะผมอยากเรียนบริหารระหว่างประเทศหน่อยเดี๋ยวกำลังมองหามหาลัยอยู่ครับ
พักไปก่อนหรือว่าเอาเลยลุยเลย
ต่อเลย
จะต้องดูอีกทีหนึ่งครับต้องดูต้องเช็คตารางงานของตัวเองก่อนว่าเป็นยังไงครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำงานหนักมากก็คงจะเรียนต่อในเรื่องของปริญญาโทไปเลย
ใจจริงอยากลุยเลยไหมเพราะว่าไฟมันมีอย่างเงี้ยกลัวแบบ
ใช่อยากครับอยาก เพื่อที่จะได้แบบว่าเสริมกับธุรกิจที่เราทำด้วยอยากเลยครับจริงๆอะอยากเลย
อืม
ครับ
อ่ะธุรกิจเป็นไงบ้างครับธุรกิจปลาร้า
ปลาร้าขายดีครับคือจริงๆผมทำกะว่าจะแบบทำเป็น
อ่ะ
สินค้าหรือว่าเป็นธุรกิจให้พี่สาวก็ทำเล่นๆลองสั่งมา1,000 ขวด3 วันขายหมดเลยพอขายหมดเราต้องสั่งล็อตใหม่ มันผลิตไม่ทันแต่ตอนนี้ทันเรียบร้อยแล้วครับเริ่มลงตัวแล้วครับตอนนี้ก็กำลังแบบติดต่อขนส่งระหว่างประเทศอยู่ครับอาจจะส่งแบบประเทศเพื่อนบ้านใช่ครับเพื่อนบ้านแล้วก็ส่งตัวแทนจำหน่ายแล้วก็รอคุยเรื่องราคาในเรื่องของตัวแทนจำหน่ายต่างๆอยู่ครับ
เรียกว่า
เริ่มวางแผน
เติบโตเร็วเหมือนกันนะธุรกิจนี้
ใช่ครับพอมันทำแล้วมันเห็นเงินแล้วมันสนุก มันสนุกครับก็เลยอยากจะลองจริงจังกับทั้งตรงนี้ดูให้พี่สาวถ้าเกิดว่าทุกอย่างระบบทุกอย่างมันลงตัวเราก็จะไม่น่าจะหนักมากก็จะให้พี่สาวเป็นคนดูกับผู้จัดการ
จริงๆอยากขยายแบบเป็นโรงงานใหญ่ไปเลยไหม
อยากนะถ้ามองไว้แล้วเราเห็นภาพว่าเราขายได้แล้วเนี่ยก็อยากจะมีแบบเป็นโรงงานเลย
เริ่มศึกษา
ก็มองใหญ่อยู่ครับเริ่มศึกษาเริ่มหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการบริหารเรื่องของธุรกิจเพิ่มขึ้นครับ
ของเราเด็ดยังไงคะตีตลาดมันมีหลายเจ้าเหมือนกัน
แซบครับแซบตะโกนแซบตะโกนมันเป็นคือจริงๆอ่ะแต่ละสูตรความอร่อยแต่ละคนไม่เหมือนกันผมอ่ะลองหลายๆสูตรแล้วผมรู้สึกว่าสูตรเนี้ยผมชอบแล้วก็อยากจะขายเผื่อว่าใครจะชอบแบบสูตรเดียวกับผมบางคนชอบเค็มบางคนชอบนัวของผมจะนัวพอดีจะนัวพอดีแล้วก็ไซส์ขนาดของเขาเนี่ยจะอยู่ที่
อืม
400 ml ในราคาที่เราแบบว่าสามารถสั่งซื้อกันได้ครับ
อืม อืมปลาร้าหรือเราที่แซ่บคะ
เราแซ่บ
อะไรแซ่บกว่ากัน
พอๆกับปลาร้าเลยฮะ ปลาร้าต้องกินกับข้าวแต่ผมมันไม่ต้องกินกับอะไรก็อร่อย
อันนี้ใครการันตีคะ
เออ <laughs> การันตีตัวเองการันตีตัวเองฮะ
อืม
อ่ะสุดท้ายฝากหน่อยสั่งได้ที่ไหนอะไรยังไงปลาร้า
อ่าโอเค
ครับผมใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับผมตอนนี้เราก็มีติดต่อได้ทาง IG นะครับเราก็จะลงลิงก์ไว้ให้นะครับผมใครที่อยากจะสั่งก็สามารถเข้าไปสั่งได้ที่ปลาร้าเข้มข้นครับ
อืม
เท่านั้นนะฮะ
ครับ
จริงๆถือว่าเติบโตเร็วไหมกับธุรกิจนี้
เพิ่งเริ่มทำผมรู้สึกว่ายังไม่ได้แบบเติบโตอะไรหรอก ก็ยังลองผิดลองถูกกันอยู่แต่ในเรื่องของคุณภาพของน้ำปลาร้าความอร่อยเนี่ยยังคงที่มากๆแล้วก็อยากจะค่อยๆค่อยๆไปเรื่อยๆลองหาช่องทางเรื่อยๆครับ
อืมโอเคค่ะ